วิธีการสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อ เรามาดูรอบวงแขนที่เราวัดไว้ วงแขนที่เราวัดไว้ ชิ้นหน้าบวกชิ้นหลังนะชิ้นหน้าบวกชิ้นหลังนะชิ้นหน้าบวกชิ้นหลัง ซึ่งวงแขนนี้นะพี่รีวัดหรือบวกเรียบร้อยแล้ว ได้สิบแปดนิ้วกับสามกระเบียดนะเราได้เท่าไหร่จดไว้เลยนะ ของพี่รีได้ สิบแปดนิ้วนะคะกับ สามกระเบียดก็คือสาม สามสี่ สามสี่ ทีนี้เราจะมาเตรียมกระดาษ เรามาเตรียมกระดาษของพี่อาลีนะคะโดยประมาณอยู่ที่เวลาพับแล้วเหลือประมาณสิบนิ้วนะคะอันนี้โดยประมาณ ต่อมา วัดจากริมกระดาษด้านบน อันนี้เพื่อความง่ายเลยนะ วัดจากริมกระดาษด้านบนลงมานะคะให้มันเป็นเส้นแบบเส้นตรง หรือเราเรียกว่าเส้นตั้งฉาก ลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ขีดเส้นนี้กำหนดให้เขาให้เขาเป็นเส้นหัวไหล่นะเส้นฝั่งด้านหัวไหล่นะต่อมาจากจุดหัวไหล่นี้ วัดลงมาเท่ากับความยาวแขนที่ต้องการ จุดนี้นะ วัดลงมา เราต้องการความยาวแขนเท่าไหร่แล้วแต่เรา ตัวนี้พี่รีกำหนดให้แปดนิ้วนะคะ วัดลงมา แปดนิ้ว หรือตามยาวแขนที่ต้องการ วางไม้บรรทัดให้ตรง แล้วขีดเชื่อมหากันแบบนี้นะคะ เส้นนี้เขาจะเป็นเส้นปลายแขน ตัวแขนเราจะทำเส้นเผื่อเย็บไว้ในกระดาษเลย หรือเราจะทำแบบพอดีแล้วไปเผื่อตอนตัดผ้าก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ต่อมาจากเส้นหัวไหล่วัดลงมาเป็นเส้นจุดใต้รักแร้นะช่วงใต้รักแร้หรือเส้นช่วงต้นแขนของเรา ซึ่งพี่รีกำหนดให้เป็นสูตรรอบวงแขนหารอรอบวงแขนหารสี่นะคะเอาเอารอบวงแขนของเรานะคะ แขน เอามาหารสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งรอบวงแขนตัวนี้ของพี่อารี เวลาวัดออกมา มันเป็นตัวเลขที่ ก้ำกึ่งเนาะเวลาหารสี่เราก็ไม่ค่อยสะดวกอย่างพี่อารีสิบแปดนิ้วสามกระเบียดมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันเหลือนิดนึงจะสิบเก้านิ้ว ซึ่งสูตรนี้พี่อารีปัด ปัดให้มันได้ตัวเลขที่ลงตัวเลยนะคะจากตรงนี้จากเราสิบแปดนะสิบแปด สามทับสี่พี่อารีปัดให้มันเป็นสิบเก้าเลย เพื่อเอามาหารสี่ได้สะดวกนะของพี่อารีก็จะเท่ากับ สิบเก้าหารสี่ นะมา เท่ากับเท่าไหร่เรากดเครื่องคิดเลขได้เลยนะ รอบวงแขนแต่ละคนไม่เท่ากันนะรอบวงแขนของตัวเสื้อนะบางทีเราทำตามพี่อารีไซส์ตามกันแต่บางทีก็ได้วงแขนที่ต่างกันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นวัดของใครของมันไปเลยนะ แล้วกดเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขของพี่อารีสิบเก้านะหารสี่ เท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า สี่จุดเจ็ดห้า เท่ากับ สี่นิ้วกับสามกระเบียดนะคะ เท่ากับ สี่นิ้วนะสามกระเบียดเจ็ดห้าก็ประมาณนี้นะคะ มา พอเราได้ตัวเลขตัวนี้เราจะเอาตัวนี้นะคะมาใช้ และ จดอีกสูตรหนึ่งไว้ก่อนก็คือรอบวงแขนหารสองนะคะะเดี๋ยวเราอันนั้นไว้ทีหลังดีกว่าเนาะไว้ทีหลังดีกว่า เอาอันนี้ก่อนทีละขั้นตอนดีกว่า สูตรรอบวงแขนหารสี่นะได้เท่าไหร่ให้วัดจากหัวไหล่ลงมา ของพี่ลีสี่นิ้วสามกระเบียดติ๊กไว้ สี่นิ้วสามกระเบียด ตั้งไม้บรรทัดให้ตรง ติ๊กไว้ แล้วขีด จุดเส้นนี้เขาจะเป็นจุดเส้น ใต้รักแร้นะคะเส้น ใต้รักแร้ หรือเส้นต้นแขน ฮะมาต่อมา ที่เราวัดได้นะ รอบวงแขนจริงที่เราวัดได้ สิบแปดนิ้วสามกระเบียดของพี่อารีนะของเราได้เท่าไหร่มาที่สายวัด เราจะแบ่งครึ่งด้วยสายวัด เพราะบางครั้งตัวเลขมันไม่ลงตัวนะตัวเลขไม่ลงตัวเราใช้การแบ่งครึ่งด้วยสายวัดจะสะดวกของพี่อารี สิบแปดนิ้วกับสามกระเบียดนะคะตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้อันนี้สิบเก้านิ้ว สามกระเบียดก็ลงมานะอยู่ประมาณนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ให้เรา ใช้เล็บจิกไว้นะจิกไว้แล้วก็ใช้หัวสายวัด มาตรงตำแหน่งที่เราเอาเล็บจิกไว้ ก็คือสิบแปดนิ้วสามกระเบียดของพี่อารีนะ แล้วเราก็จับไว้ อันนี้ให้มันเท่ากับสิบแปดนิ้วสามกระเบียดของพี่อารี ถ้าเราสิบเก้านิ้วเราก็เอาหัวสายวัดตรงสิบเก้าถ้าเรายี่สิบก็เอาหัวสายวัดตรงยี่สิบนะตัวเลขจะต่างกันนะมาของพี่อารีสิบแปดนิ้วสามกระเบียดนะ จับไว้เลยจับไว้แล้วมาดูจุดพับนะ สายวัดจุดพับตรงนี้ พับเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะคะ พับเท่าไหร่ให้เราวัด จากจุดหัวไหล่ เฉียงมาหาจุดนี้เท่ากัน ของพี่อารีได้ประมาณ เก้านิ้วนะ กับตำแหน่งนี้นะคะมาเดี๋ยวใช้สายวัดเลยใช้ ไม้บรรทัดนะคะได้ตำแหน่งไหนเรามาเทียบกับไม้บรรทัดเรานะคะ เก้านิ้วกับสามขีดของพี่อารีประมาณนี้นะ เก้านิ้วกับนิดนึง ให้เขาอยู่ตรงมุม ตรงมุม แล้วขยับหัวไม้บรรทัดขยับลงมาหาเส้นนี้ แล้วเราขีดเชื่อมหากันได้เลย ติ๊กไว้ ติ๊กไว้นะ แล้วแบ่งครึ่ง ถ้าเราแบ่งครึ่งด้วย สายไม้บรรทัดเราถ้าเรางงนะคะบางทีตัวเลขมันไม่ลงตัวให้เราใช้วิธีการแบ่งครึ่งด้วยสายวัด ก่อนนะคะตำแหน่งนี้เส้นมันจางนิดนึง จากจุดนี้มาหาจุดนี้แบ่งครึ่งเดี๋ยวใช้สีแดง วิธีการทำแขนเสื้อ ในสูตรนี้นะคะเอาไว้ใช้แบบเสื้อทรงหลวมเสื้อทรงหลวมที่ ทำแขนแบบสบายๆนะแขนสบายๆมา จับหัวสายวัดพับมาหาจุดจุดมุมนี้ เพื่อเป็นการแบ่งครึ่ง จับกดไว้เลย แล้วจุดพับได้เท่าไหร่ตำแหน่งนี้คือจุดแบ่งครึ่งติ๊กไว้ ต่อมาจุด หัวไหล่ตรงนี้นะคะตรงมุมมาหาตรงกลางแบ่งครึ่ง ตรงมุมมาหาตรงกลางนะคะแบ่งครึ่ง ทำเหมือนเดิมจับสายวัด จับหัวสายวัด มาทับตรงหัวมุม นะมาทับตรงหัวมุม เพื่อแบ่งครึ่ง ตรงนี้นะคะ ได้จุดแบ่งครึ่งแล้ว ให้เราติ๊กไว้ มุมนี้ จากกลางลงมาหาตรงตำแหน่งนี้ทำเหมือนกันนะ จับหัวสายวัดพับมาหาตรงกลาง ก็คือแบ่งเป็นสี่ช่องให้มันเท่าๆกัน นะติ๊กไว้ ต่อมา เราก็มาโค้ง เดี๋ยวพี่ใช้สีดำในการโค้งนะคะ เริ่มจากจุดด้านบนสุดตำแหน่งนี้นะ ตั้งไม้บรรทัด ให้ได้มุมตั้งฉาก ก็คือเราจะขีดตั้งฉากหรือขีดตรงขึ้นบน โดยใช้ไม้บรรทัดเป็นเกณฑ์แบบนี้นะ วางตรงมุมตรงนี้ให้เท่ากัน ตรงริมฝั่งนี้ให้ ตรงตำแหน่งที่เราติ๊กไว้แล้วขีดขึ้นบน ใช้สีแดงดีกว่า สลับกัน โอ้ย ตำแหน่งนี้วางแล้วขีดตั้งฉากขึ้นบน ตำแหน่งนี้นะคะ ตรงนี้นะ ขีดตั้งฉากก็คือวางไม้บรรทัดให้ตรงๆนะคะ ขีดตั้งฉากลงล่าง มา ตำแหน่งด้านบนนี้ วัดขึ้นไป สามกระเบียดนะคะ ตรงนี้นะ วัดขึ้นไปสามกระเบียดติ๊กไว้ จุดด้านล่างวัดลงมาหนึ่งกระเบียด ก็คือลงมานิดเดียวนะคะ ลงมานิดเดียว อาจจะดูแบบปนๆกันนิดนึงนะคะ สีมัน พอดีพี่อารีไปเขียนไว้ตรงนี้เนาะ สีมันแบบปนๆ พอได้แบบนี้แล้ว ต้องบอกว่าการยกสูงนะคะแบบนี้นะ ตัวเลขจะไม่ใช่ตัวเลขตายตัวนะ จะไม่ใช่ตัวเลขตายตัว เสื้อบางตัวแล้วก็อาจจะยก ขึ้นมาประมาณแค่ ครึ่งนิ้ว มาต่อมาตำแหน่งนี้ก่อน ตำแหน่งกลาง วัดลงมานะคะ หรือมองด้วยสายตาประมาณ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ประมาณหนึ่งเซนติเมตร ติ๊กเบาๆไว้ นะ เราจะโค้งจุดนี้มาหาตำแหน่งสีดำ นะวาง ไม้โค้งลักษณะประมาณนี้ นะ โค้งจากหัวไหล่ลงมา จากหัวไหล่ลงมา นะ ขึ้นมาตำแหน่งที่เราติ๊กนะคะ แล้วก็ลงมาตำแหน่งที่เราวัดลงหนึ่งเซนติเมตร เราจะได้ประมาณนี้นะ อะพอเราวางแบบนี้เสร็จแล้วนะหมุน หมุนไม้โค้ง ให้อยู่แนวนี้ แล้วเราก็โค้งเชื่อมต่อเส้นนี้ ผ่านจุดหนึ่งกระเบียดนี้นะคะ แล้วก็มาตำแหน่งนี้ นะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวเลขตายตัวนะคะบางทีก็ให้เราขยับ ขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยนะคะไม่เป็นไร อย่างเนี้ยพอพี่อารีจะโค้งมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวโค้งเลยนะ เพื่อให้มันเชื่อมต่อ มันก็อาจจะลงลึกต่ำกว่า หนึ่งกระเบียดไปนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะ แขนเสื้อของพี่อารีคือสีดำนี้นะคะ สีดำนี้นะ ต่อมาให้เราวัดวงแขนอีกรอบหนึ่งนะวัดวงแขนอีกรอบหนึ่งว่ามันได้เท่ากับรอบวงแขนหารสองหรือรอบวงแขนแบ่งครึ่งหรือเปล่านะรอบวงแขนแบ่งครึ่งของเราก็คืออย่างของพี่อารีสิบแปดนิ้วสามกระเบียดคือตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งนี้นะ พี่อารีก็ลองจับแล้วก็พับดูอีกรอบหนึ่ง ลองจับแล้วก็พับดูอีกรอบไอ้ครึ่งหนึ่งของวงแขนพี่อารีก็คือเท่ากับ เก้านิ้วนะคะกับอีกสามขีดนะคะหรือสามแปด ก็คือจุดนี้ ถ้าเราแบบ ไม่รู้ว่าจุดอ่าสามแปด สามไอ้สามทับสี่หรือหนึ่งกระเบียดตรงไหนก็คือเราให้เราสังเกตว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนเราก็จับตำแหน่งนั้นไว้เลยนะคะจับตำแหน่งนั้นไว้เลยแล้ววาง ตำแหน่งที่เราแบ่งครึ่งของวงแขนเอามาอยู่ตำแหน่งนี้นะอยู่ตำแหน่งมุมนะแล้วเพื่อป้องกันการลืม นะแล้วเราก็ค่อยโค้งนะคะ ค่อยโค้งวงแขน นะ ให้มันได้เท่ากับไม้บรรทัดเออให้มันได้เท่ากับสายวัด นี้สังเกตของพี่อารี มันจะอยู่ตำแหน่ง อยู่ตำแหน่งนี้ นะอยู่ตำแหน่งนี้อันนี้คือวงแขนจริงของเราอยู่ตำแหน่งนี้อันที่เลยไปเราไม่ต้องเอาแต่ถ้าเราต้องการรูดกระตุกหัวแขนเล็กน้อยนะคะเราก็ใช้อันนอกได้เลย นะ คือถ้าเป็นเสื้อสตรีเสื้อของผู้หญิงเราก็จะรูดกระตุกหัวแขนนะรูดหัวแขนนิดนึงนะคะเราก็สามารถใช้ข้างนอกนี้ก็ได้ นะแต่ถ้าอยากแบบพอดีพอดีเราก็ใช้ด้านใน นะโอเคนะมางั้นตัวนี้พี่อารีขอใช้ด้านใน ขอใช้ด้านใน อ่าตำแหน่งนี้อันนอกนี้เราไม่เอา เดี๋ยวขอเติมเป็นสีแดงให้นะคะ สีแดงทับอีกอีกรอบหนึ่งนะ แต่ผู้เรียนนะพี่น้องเองไม่ต้องไม่ต้องเขียนลง นี่พี่รีวาดให้เราเห็นนะคะว่า เส้นมันมา ประมาณนี้ นะ พอได้แบบนี้แล้วขีดตั้งฉากลงมานะขีดตั้งฉากก็คือขีดตรงลงมา หาปลายแขนก่อน ขีดตรงลงมาหาปลายแขนก่อน เดี๋ยวขอใช้เป็นเส้นประนะคะพี่รีขอทำเป็นเส้นประ ให้เราเห็นตำแหน่งเฉยๆนะคะ จากเส้นตั้งฉากลงตรงนี้นะคะ ช่วงปลายแขนเก็บเข้ามาหนึ่งนิ้วนะปลายแขนนี้พี่รีเก็บเข้ามาหนึ่งนิ้วนะติ๊กไว้ แล้วเราก็ขีดเชื่อมหา เส้นจุดใต้รักแร้ของเรา ตอนนี้แขนเสื้อเราเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือปลายแขน โค้ง อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมา ตัวนี้มันจะมีการ ถ้าเราทำแขนธรรมดานะถ้าเราทำแขนธรรมดาก่อนพี่อารีอธิบายไปเลยนะ เราก็เผื่อเย็บโดยรอบ ช่วงหัวไหล่ ช่วงข้างเผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะ ครึ่งนิ้วอันนี้ถ้าเราทำแขนธรรมดา ส่วนปลายแขนเราก็เผื่อเย็บโดยประมาณอาจจะหนึ่งนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วก็ได้ที่เราเผื่อผ้าไปนะ เนาะ เดี๋ยว อธิบายไปเลยอันนี้ อันนี้กรณีที่ทำแขนธรรมดาเราก็วัดลงไปที่โดยประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งก่อน หนึ่งนิ้วครึ่งแบบนี้นะคะ อธิบายไปเผื่อเลย ส่วนข้างนะคะถ้าเรา เผื่อเย็บไปในตัวแขนนะคะเราก็ วัดออกไปครึ่งนิ้วนะเดี๋ยวพี่รีวางแบบนี้นะคะมองให้มันขนานคู่ ครึ่งนิ้ว ขีดเชื่อมมาถึงแค่เส้นปลายแขนนะช่วงนี้ก่อน ช่วงนี้ก่อน ขีดขึ้นบนเลยขีดขึ้นบน แล้วเราก็ช่วงหัวแขน โค้งให้มันขนานคู่นะคะ โดยเรามองด้วยสายตา ขนานคู่กับเส้น วงแขนนะ ออกไปอยู่ที่ครึ่งนิ้วอันนี้คือเผื่อเย็บ กรณีที่เผื่อไว้ในแพทเทิร์นนะ เมื่อกี้พี่รีแบบนี้นะคะ ต่อมามาตรงนี้เราก็หมุนวงแขนมาแบบนี้ ขยับหาองศาที่มันเป็นเส้นขนานคู่ เราก็จะได้เส้นเผื่อเย็บในตัว ถ้ากรณีนี้ที่มีแขนธรรมดาไม่ต่อระบายอะไรให้เราตัดตำแหน่งนี้ได้เลย ตัดตำแหน่งนี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ตัดตำแหน่งนี้ ตัดเส้นเผื่อเย็บก่อนนะคะส่วนด้านข้างให้เราพับทุกครั้ง นะให้เราพับแบบนี้ทุกครั้ง ก่อนตัดด้านข้างนะเพราะว่ามันมีความเฉียงตรงนี้นะมันมีความเฉียง ถ้าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงปลายมันจะไม่พอนะถ้าเราลืมนะ ตรงนี้มันจะไม่พอเพราะว่าตำแหน่งด้านล่างเราจะพับขึ้นบนนะคะ จุดนี้เราจะพับ พับครึ่งนิ้วตรงนี้นะ วัดขึ้นมาจากริมครึ่งนิ้วอันนี้คือจุดที่เราพับเข้าไปด้านใน นี้ พับเข้าไปด้านใน นะ หนึ่ง หนึ่งพับนะแล้วก็พับอีกจุดหนึ่ง แล้วความยาวแขนเราก็จะเท่านี้นะ แต่ตำแหน่งที่เราเย็บนะส่วนที่เราพับเข้าข้างใน ตำแหน่งที่เย็บมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นั่นแสดงว่าไอ้ที่เราเผื่อตรงนี้นะคะมันจะหายไป ตรงนี้นะคะก็คือเผื่อ เผื่อพับเย็บมันจะหายไป หายไปด้านใน ต่อมา ช่วงนี้ ช่วงหัวแขนนะคะตัด อันนี้เราทำแขนแบบ อันนี้เราทำแขนแบบแบบง่ายและเผื่อให้ได้หลายแบบเลยอันนี้คือแขนธรรมดาเวลาเราจะทำแขนอื่นๆนะคะเราก็เอาแขนนี้ไป ไปดัดแปลงนะคะเอาไปดัดแปลงได้เลยนะคะนะพอกางออกมา ลักษณะแขนจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เสื้อทรงหลวมทรงปล่อย แขนแบบธรรมดานะ แต่ถ้าเราทำเสื้อที่ไหล่ตกมากๆนะคะไหล่ตกมากๆการยกสูงของหัวไหล่อาจจะไม่ได้สูงแบบนี้นะคะ นี่คือเส้น ต้นแขน อ่ะลืมบอกเส้นลูกศรนี้นะคะเราจะไว้ตรงกลางแขนจะเป็นจุดที่เรากำหนดทิศทางของเกรนผ้านะคะของเกรนผ้า อย่าลืมตัดคลิปช่วงกลางด้วยอันนี้คือกลางแขน จุดที่เราพับนะคะ ลูกศรต้องทำด้วยนะ แล้วเราก็ ตัดคลิปตรงนี้ จุดกลางตรงนี้ เราก็จะต่อกับกลางแขนซึ่งกลางแขนของตัวเสื้อ ไม่จำเป็นต้องเป็นรอยต่อเสมอไปนะคะอันนั้นมันขึ้นอยู่กับแบบของเรานะ ตัวนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังมันมีความโค้งวงแขนที่ต่างกัน เราจะต้องกำหนดแยก ให้มันเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง อันนี้พี่อารีกำหนดให้เขาเป็นชิ้น ชิ้นหน้านะคะอันนี้ชิ้นหลังชิ้นหลังไม่ต้องแก้ นะคะ ชิ้นหลังไม่ต้องแก้ อันนี้ชิ้นหน้าเราจะมาโค้งกินเข้ามาอีกนิดนึง พับนะพับ เดี๋ยวพี่อารีจะเอาสีเขียวนะคะ สีเขียว ช่วงช่วงนี้นะคะเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วประมาณครึ่งนิ้ว ต่อมาจุดนี้นะคะจุดนี้นะ เท่ากับเส้นด้านใน เท่ากับเส้นด้านใน นะคะ ตรงนี้เท่ากับเส้นด้านใน นะ มาเดี๋ยวค่อยๆโค้งตามพี่อารี วางไม้โค้ง มองจากจุดจุดพับโดยประมาณครึ่ง ครึ่งนิ้วนะคะโดยประมาณ เราจะโค้งจุดนี้นะคะ ใช้ไม้โค้ง องศาเดิม แต่ว่าโค้งจากริมกระดาษที่เราเผื่อเย็บแล้วนะคะ โค้งจากริมกระดาษที่เราเผื่อเย็บแล้ว มาโค้งลงมา อันนี้โค้งจากจุดที่เราเผื่อเย็บแล้วเขาค่อยๆเฉียงลงมา อันนี้หาเส้น เส้นเย็บ หาเส้นเย็บลงมาตามเส้นไปก่อนนะคะลงมาตามเส้นไปก่อน ช่วงนี้จะมาตามเส้นเขานะต่อมาหมุน หมุนตัวนี้ ขยับให้วางไม้โค้ง อันนี้โดยประมาณ โดยประมาณวางไม้โค้งที่เขาค่อยๆโค้งนะคะแล้วก็ขึ้นมาตรงตรงริมตรงนี้ แต่พี่รีตัดนี่ค่อยๆฝึกนะคะ ตัดเวลาตัดเราตัดแค่ชิ้นเดียวส่วนที่เป็นชิ้นหน้า อันนี้ อาจจะดูซ้ำหลายรอบนะคะ ตัดเฉพาะด้านบนนะด้านล่างไม่ต้องตัด ส่วนนี้เหมือนเราคว้านให้ชิ้นหน้าชิ้นหลังให้เขาต่างกัน นะคะกรณีที่เราตัดแบบนี้เนี่ยอันนี้คือชิ้นหลังเขาจะยื่นออกไปอันนี้ชิ้นหน้าเขาจะกินเข้ามานะลักษณะที่การทำแขนแบบนี้นะคะก็คือชิ้นหน้าและชิ้นหลังเขาไม่เท่ากันนะการโค้งช่วงบ่าชิ้นหน้าและชิ้นหลังต่างกันเราจะใช้ลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้า ไม่ได้ตัดออกเลยนะหน้าหลังเท่ากันก็คือสมมติถ้าไม่ได้ตัดอันนี้ออก เราจะใช้ประเภทเสื้อที่หน้าหลังเท่ากันนะหน้าหลังเท่ากันบ่าหน้าบ่าหลังเท่ากันนะก็คือเป็นแบบง่ายๆนะเราก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลยโดยไม่ต้องตัดนะคะ แต่แพทเทิร์นของเราหน้าหลังต่างกันนะเราก็ต้องตัดนะทีนี้พอกางออกมาฝั่งนี้ก็จะดู ต่ำลงนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะโค้งอันนี้คือได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมามาเส้นเย็บ เมื่อกี้เส้นเย็บเราถูกตัดออกแล้วนะคะเราก็เขียนใหม่นะ เขียนเส้นเย็บใหม่เดี๋ยวลงเป็นสีเขียวให้ เส้นเย็บ ชายเสื้ออันนี้อันนี้คือเส้นเย็บ ริมด้านนอกคือเผื่อเย็บเพราะแขนเสื้อตัวนี้พี่รีทำเผื่อเผื่อเย็บไปในตัวเลยนะคะในตัวแพทเทิร์นเวลาตัดเราก็ตัดเท่าแพทเทิร์นได้เลย มองด้วยสายตานะคะ จากริมกระดาษเข้ามาครึ่งนิ้ว โค้งตามองศาด้านริมนอก วาดตามเส้น มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะสวยกว่า โค้งเชื่อมมาหาเส้นเดิม ก็คือเส้นนี้ ไอ้เส้นพวกนี้ไม่ได้ใช้นะคะ อันกระจุกกระจิกนี้ไม่ได้ใช้ วัดมองด้วยสายตาให้มันขนานคู่กับริมกระดาษ หมุนพี่อารีหมุนไม้โค้งนะคะ เราก็จะได้มุม ด้านนี้ครึ่งนิ้วนะคะ เราก็วัดเข้ามาครึ่งนิ้ว มองด้วยสายตาขีดได้เลย ชายเสื้อปลายแขนนะคะ มองจากฝั่งด้านด้านนี้นะคะ แล้วก็ขีดตรง อันนี้คือจุดพับนะอันนี้คือพับแล้วก็เอาไว้ด้านใน ขอบเขาจะอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว หรือเราจะทำเล็กกว่านี้แล้วแต่เรา อันนี้แขนเสื้อแบบธรรมดาเสร็จแล้วนะคะ